ตามรายงานล่าสุดเซลเซียสซึ่งเป็นผู้ออก stablecoin ของทาง USDC ได้ทำการยื่นขอเสนอขายหุ้น CRCL IPO ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก โดยการนำหุ้น CRCL เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ความคืบหน้าดังกล่าวได้เกิดขึ้นในขณะที่บริษัทยังคงพยายามยุติข่าวลือเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการโดย Coinbase นอกจากนี้เองการประกาศดังกล่าวยังเกิดขึ้นในขณะที่การร่างกฎหมาย Stablecoin หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Genius Act กำลังมีการบังคับใช้ในอีกไม่นานนี้ โดยทาง Celsius Internet ได้เป็นผู้ออกสกุลเงินดิจิตอล USDC ได้ประกาศแผนการสร้างมูลค่าสูงถึง 5.65 พันล้านดอลลาร์ผ่านการเสนอขายหุ้น IPO ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในสหรัฐ โดยบริษัทได้มีเป้าหมายที่จะขายหุ้นประมาณ 9.6 ล้านหุ้น ในขณะที่ผู้ถือหุ้นดั้งเดิมได้ตั้งใจที่จะขายหุ้นเพิ่มเติมอีก 14.4 ล้านหุ้น โดยหุ้นของบริษัทจะมีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กภายใต้ชื่อย่อว่า CRCL หลังจากได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลทั้งหมด จากข่าวประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการหุ้น CRCL แต่ละตัวจะมีการซื้อขายกันระหว่าง 24-26 ดอลลาร์ โดยราคาคาดว่าจะระดมทุนได้สูงถึง 624 ล้าน โดยธนาคารยักษ์ใหญ่บางแห่งอย่างทาง Goldman Sachs Citigroup JP Morgan และบริษัทอื่นๆ จะเป็นผู้จองซื้อหุ้นสำหรับการเสนอขาย IPO นี้ โดยการประกาศ IPO ของทางเซลเซียสได้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่บริษัทได้ปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการของทาง Ripple ที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ นอกจากนี้เองข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้น เนื่องจากการเสนอของทาง Ripple พิสูจน์แล้วว่าต่ำมากหรือไม่เพียงพอสำหรับบริษัท Stablecoin นี้ และในปัจจุบันในตอนนี้เองราคาของเหรียญ Ripple XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 2.32 US ดอลลาร์สหรัฐโดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 0.43%โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเหรียญนั้นอยู่ในโซนสีเหลืองบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกเทขาย หรือการกลับตัวเป็นเทรนขาลง โดยฝั่งของแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างตัวฟิโบนัชชียังคงให้ระดับแนวรับแรกที่ 2.2845 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับราคาแนวรับต่อไปที่ 1.9432 US ดอลลาร์ หากพุ่งขึ้นไปนั้น อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา 2.7 US ดอลลาร์ และถ้าหากพุ่งขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับราคาแนวต้านที่แข็งแกร่งที่โซนระดับราคา 3.4 US ดอลลาร์สหรัฐ